คลิปนี้ฝากถึงพ่อเฉลิมนะครับ <laughs> ด้วยความเคารพและความนับถือกันอยู่ <laughs> ไอ้ที่พ่อออกมาท้าเพื่อไทยให้ขับออกให้ไล่ออกจากพรรค มันก็เหลี่ยมเยอะไปนะ <laughs> คุณพ่อต้องเข้าใจอย่างนี้นะ ว่าที่พ่อได้เป็นเนี่ย เพราะปาร์ตี้ลิสต์ คือพวกประชาชนทั่วทั้งประเทศที่เขาเลือกเนี่ยเขาไม่ได้เลือกพ่อเฉลิมเป็นสสแต่เขาเลือกในนามพรรคเพื่อไทย แล้วจะไปให้เขาขับออกจะไปใช้เล่ห์เหลี่ยมเขาให้เขาไล่ออกให้เขาขับออกเพื่อที่จะเอาตำแหน่งสสไว้ ไปเข้าพรรคอื่นไปทรยศซ้ำซ้อนเหรอก็รู้อยู่แล้วว่ามันผิดกฎกติกาที่พรรคตั้งไว้เอาจริงๆมันก็โตกันแล้วอ่ะพ่อ <laughs> มันก็ไม่ควรที่จะออกมาพูดเพราะว่าเราต้องเราต้องรู้ว่าเราผิดเราทำจริงเราผิดจริงแต่พรรคเพื่อไทยทักษิณชินวัตรเองเขาก็ให้เกียรติพ่อเฉลิมนะว่าเขาก็ยังไม่ยังไม่ว่าอะไรมากมายไม่มีวาทะอะไรมากมายเพราะก็ให้เกียรติความเป็นคนหลักคนโตแหละแต่ขอแนะนำนะพ่อนะ ลาออก อย่าไปให้เขาไล่ออกหรือขับออกเพราะว่ามันจะเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมที่สร้างเรื่อง คือการที่กระทำความผิดของพรรคเนี่ยมันก็เป็นตามธรรมเนียมอยู่แล้วตามความถูกต้องแล้วที่ต้องที่พ่อต้องลาออกเพราะว่าประชาชนไม่เลือกไม่ได้เลือกเฉลิมมาแต่เขาเลือกปาร์ตี้ลิสต์แล้วพ่อได้จากการคัดเลือกปาร์ตี้ลิสต์คือพรรคเพื่อไทยเขามอบตำแหน่งให้พ่อ ท่านทักษิณชินวัตรเขาก็พูดอยู่ว่าพ่อก็ไม่น่าจะไม่น่าจะมีไม่น่าจะโง่นะ <laughs> อย่าว่าเก่งนัวสบายใจว่าเลยพ่อด้วยความนับถือแต่มันไม่ถูกต้องถ้ารู้ว่าผิดเราก็เฉยเสียหรือเขาให้โอกาสแล้วเพื่อไทยให้โอกาสแล้วทักษิณให้โอกาสแล้วก็ให้ทำให้ทำงานต่อให้อยู่ในพรรคต่อโดยที่ไม่ได้ขับออกเพราะคนที่ทำความผิดคนที่เข้าไปร่วมกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็มีมากมายในพรรคในพรรคเพื่อไทยที่เป็นงูเห่าไปมากมายและนี่พ่อเฉลิมก็ไปจริงทำจริง แล้วจะไปจะไปเรียกร้องให้เพื่อไทยออกขับออกเพื่อที่จะเอาตำแหน่งสสไว้อันนี้ประชาชนคนไหนเขาจะยอมเพราะเขาไม่ได้เลือกพ่อไม่ได้เลือกพ่อเฉลิมแต่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยเพราะได้จากปาร์ตี้ลิสต์ เข้าใจนะ <laughs> อันนี้ผมจะแนะนำนะ ทักษิณชินวัตรเขาก็พูดแล้วว่าถ้าคนเก่าๆคนแก่ๆคนที่เก่าๆที่เป็นงูเห่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะย้ายออกไปท่านทักษิณชินวัตรก็เต็มใจเพราะว่าจะได้เปิดทางให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามา แต่ถ้าพออยู่ไม่ได้ ก็ควรที่จะเอาคะแนนเสียงของพวกผมเนี่ยพวกคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาคืนเขาไปแล้วก็ลาออกซะ อย่าไปใช้เล่ห์เหลี่ยมด้วยการให้เขาขับออกบีบบังคับให้เพื่อไทยขับออกเพื่อที่จะมียศมีตำแหน่งสสกลับไปทรยศต่อหรือกลับไปร่วมกับพรรคฝั่งตรงข้ามหรือพรรคที่พร้อมที่จะทรยศพร้อมจะเล่นงานพรรคเพื่อไทยขัดขวางความเจริญของบ้านเมืองเนี่ยคือมันก็ไม่แฟร์นะพ่อนะก็ถือว่าเราประชาชนคนหนึ่งอ่ะก็ยังนับถือพ่อเฉลิมอยู่เลยก็อยู่กับป๋าวันอยู่กับป๋าวันใจถึงพึ่งได้ก็อยู่ในกลุ่มของป๋าวันแต่ก็เลยอยากจะมาบอกว่าถ้าพ่อในเมื่อที่ว่าผิดแล้วแล้วก็ยังจะ มาเรียกร้องให้ขับออกเพื่อเอาตำแหน่งไว้อันเนี้ยคือก็ไม่ได้เห็นด้วยแล้วก็ผมก็เชื่อว่าไม่มีใครเห็นด้วยกับพ่อในการที่พ่อจะให้ขับออก ถ้าจะให้แนะนำก็คือลาออก ก็อายุเยอะแล้วก็ปล่อยให้เด็กรุ่นใหม่เขาทำงานเด็กรุ่นใหม่เข้ามาก็อย่างที่ท่านทักษิณพูดแหละว่าเปิดทางให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาถ้าจะไปก็ไปจะเป็นงูเห่าก็ไม่ได้ว่าเพราะทุกอย่างประชาชนรู้ดีประชาชนเห็นแจ้งชัดจริงได้ว่า เป็นยังไงว่าผิดจริงไหมก็เราก็รู้อยู่แหละว่าผิดกฎว่า ไปร่วมจริงไงจริงก็ไม่ควรที่จะยืนหยัดแต่ถ้าเพื่อไทยเขาให้โอกาสแล้วทักษิณเขาให้โอกาสที่อาจจะไม่ไม่ขับออกก็อยู่เงียบๆแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ ประชาชนต่อก็แค่นั้นเองแล้วก็เงียบซะแล้วก็ไปขอโทษขอโทษท่านทักษิณพรรคเพื่อไทยให้เรียบร้อยเพื่อแสดงความ รับผิด และขอโอกาสนี่แหละ คนหลักคนโตที่กับคนที่จะทำในความผิดไม่ใช่ว่าผิดแล้วก็ยังจะกะโหลกกะลากะโหลกกระปกมา <laughs> ด้วยความเคารพนะครับหลวงพ่อพ่อเฉลิมฝากไว้เพราะว่ามันไม่แคว <laughs> เท่ากับมันต้องต้องเท่ากับต้องการที่จะให้พรรคขับออกเพื่อที่จะเอาคะแนนของปฏิริษี ที่พรรคเพื่อไทยมอบให้พ่อเฉลิม เอากลับไปด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเอากลับไป อยู่ฝั่งตรงข้ามมันก็แน่นอนอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่า ทรยศแน่นอนงูเห่าแน่นอนใช่ไหมพ่อถึงบอกว่าออกออกเลย อย่าไปใช้เล่ห์เหลี่ยมเยอะ อย่าไปเร่งขับออกให้เร็วอย่างเงี้ยไม่ได้นะพ่อนะโตแล้วไม่ใช่เด็ก <laughs>